สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ การทำหน้าเว็บเอ่อ register นะครับ หรือสมัครสมาชิกนะครับ ก็คือเราจะเหมือนล็อกอินเลยครับ ก็คือเราจะเริ่มต้นแล้วก็ เราจะป้อนข้อมูลผู้ใช้ก็คือแบบว่า กรอกไปเลยครับว่าเราจะสมัครสมาชิกก็เหมือนสมัครสมาชิกทั่วไปครับ ชื่อนามสกุล เอ่อ username password ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เราก็จะไปเช็คเงื่อนไขว่า คือข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยมันไม่มีซ้ำกับในฐานข้อมูลใช่ไหมแต่ถ้ามีซ้ำกับในฐานข้อมูลก็คือเราจะต้องไปกรอกใหม่นะครับ ไปกรอกใหม่ให้มันไม่ซ้ำนะครับ ถึงจะผ่านอันนี้ไปได้นะครับ ซึ่ง เมื่อผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าไม่ซ้ำแล้วแล้วก็ ถ้าไม่เออถ้าข้อมูลครบด้วยก็คือเราก็จะไปเอ่อข้อมูลก็จะเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เราสมัครเข้าไปเนี่ยจะไปเข้าอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูโค้ดกันเลยนะครับ อ่ะครับมาในส่วนของเอ่อ หน้าฟอร์มนะครับ หน้าฟอร์มสมัครสมาชิกนะครับ ก็คือหน้าฟอร์ม อ่านั่นคือหน้าฟอร์มสมัครสมาชิกนะครับก็คือเราจะใช้ action ไปที่ process register php แล้วก็ method เป็น post เหมือนเดิมนะครับ เป็นการส่งข้อมูลเข้าไปผ่าน method post นะครับ แล้วเราก็จะส่งข้อมูลผ่านตัวตัวนี้นะครับ name แล้วเราก็จะไป search ใน อ่า process register นะครับ นี่แล้วก็จะ ทำต่างๆครับ แบบไม่กรอกชื่อกรอกนามสกุลก็คือเป็น placeholder แล้วก็ บังคับให้กรอกทุกช่องนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้ว ก็กดสมัครสมาชิกได้ มันก็จะไปหน้าต่อไปนะครับ ซึ่งหน้าตามันก็จะมีประมาณนี้ครับ เอ่อ นี่ครับตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็มันจะเป็นขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วเรากรอกไป ถ้าเราไม่กรอกมันก็จะขึ้นให้กรอกนะครับ อ่ะสมมติก็ได้ครับ กิติ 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 อ่ะ นามสกุล ใจดีอ่ะ กรอกที่อยู่ก็เราก็กรอกที่อยู่ไปนะครับ อันนี้ผมจะสมมุติขึ้นมานะครับ แล้วก็ อ่า นี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็คือ ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ อันนี้ก็กรอกมั่วๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เป็นอีเมลนะครับ ก็เป็น กิติ แล้วก็อันนี้ก็ผมก็สมมุติขึ้นมานะครับ แต่ว่าจริงๆก็ก็กรอกตาม นั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ แล้วก็กรอกรหัสผ่านนะครับ อันนี้ผมจะกรอกรหัสผ่านง่ายๆเพื่อเป็นการสาธิตนะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็สมัครเข้าไปปุ๊บ ปุ้ม อ่า นี่สมัครเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดูนะ อันนี้ อันนี้คือก่อนไอ้ก่อนจะรีหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะรีหน้าให้ดูมันเข้ามาแล้ว นี่ ข้อมูลก็จะเข้ามาแล้วนะว่าเป็นกิตินะครับ กิติเข้ามาแล้ว โดยกิติก็จะมี สถานะเป็น member นะครับ นี่ แล้วก็ เราก็จะมาลองดู ลองเข้ากันดู กิติ at gmail dot com ก็รหัสหนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่นะครับก็เข้าได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นชื่อกิติอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนต่อไปกันนะครับ ก็คือเป็นส่วนของโค้ด พี เอช พี นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นการเรียก เอ่อ เชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการใส่ว่าใส่ว่าเราได้รับข้อมูลจากโพสต์ที่ส่งมาไหมว่า ถ้าเราได้ครบทุกตัวเนี่ยครับ แล้วก็เอามาแปลเป็นตัวนี้เพื่อสะดวกเป็นตัวแปรตัวหนึ่งสั้นๆนะครับ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวแปรนั้นก็คือเราจะเราก็จะมาเรียก อ่ะเราก็จะเอาตัวแปรเมื่อกี้นะครับ เอามาเรียกดูว่ามีซ้ำกับมีซ้ำกับข้อมูลในระบบหรือไม่นะครับ ถ้ามีก็คือให้ให้ไปสมัครใหม่นะครับ เออเนี่ยถ้า callback query check your email นะครับ ก็คือเช็คอีเมลว่ามีซ้ำกับในฐานข้อมูล มีซ้ำมีอีเมลเนี่ยมากกว่าหนึ่งอีเมลหรือไม่นะครับ ก็คือถ้าถ้าถ้ามีมากกว่าหนึ่งอีเมล ก็คือสมมติว่ามากให้เอ่อเขียนว่ามากกว่าศูนย์เนี่ยคือ สมมติว่ามีหนึ่งอีเมลขึ้นไป ก็จะให้ไปสมัครใหม่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นการกำหนด password ต่างๆไม่เกี่ยวกันไม่เป็นไร แล้วตรงนี้ก็เป็นการ insert into นะครับ ก็คือการเพิ่มข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูลเรานะครับ นี่ใช้คำสั่ง เอส คิว แอล insert into value นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นค่าต่างๆของไอ้ส่วนส่วนที่เป็น dollar sign ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นค่าที่เรารับมาจากข้างบนนี้ นี่ก็คือค่าพวกนี้เลยก็คือรับมาจากข้างบนนะครับ แล้วเราก็จะไปเพิ่มไว้เพิ่มเพื่อเก็บไว้ในเอ่อฐานข้อมูลของเรานะครับ นี่ก็จะใช้อันนี้ แล้วถ้าฐานข้อมูลนี้เป็นจริงก็ให้ไปที่หน้าฟอร์มล็อกอินเมื่อกี้ ไม่ก็ให้เข้าแล้วเข้าเอ่อให้ให้ไปที่ฟอร์มล็อกอินเมื่อกี้เพื่อเข้าสู่ระบบต่อไปนะครับ ก็การเพิ่มข้อมูลสมาชิกนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ การสมัครสมัครสมาชิกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ